กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือสานต่อโครงการ Central Group Women Cancer ครั้งที่ 18 ชวนทำดีเพื่อผู้ป่วยมะเร็งในสตรีระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ เติมเต็มกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคน โดยในปี 2566 นี้ ยังคงสานต่อโครงการ Central Group Women Cancer ครั้งที่ 18 โดยการเชิญชวนลูกค้าประชาชนบริษัทในเครือและคู่ค้า ระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ มอบให้แก่ 3 หน่วยงาน คือ มูลนิธิธัญรักษ์โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี และโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ทั้งนี้กลุ่มเซ็นทรัลยังได้จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อส่งมอบกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งในสตรี ณ ลานกิจกรรมอีเดนชั้น 3 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยเนรมิตพื้นที่กิจกรรมให้อบอวลด้วยบรรยากาศแห่งความอ่อนโยนผ่าน อินสตอลเลชันนกและผีเสื้อ โดยมีไฮไลท์ 9 กิจกรรมส่งพลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งในสตรี กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือหวังว่าโครงการ Central Group Women Cancer ชวนทำดีช่วยผู้ป่วยมะเร็งในสตรี จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่สำคัญในการร่วมโอบอุ้ม และเป็นพลังใจให้ผู้หญิงทุกคนที่กำลังเผชิญกับโรคมะเร็ง เข้มแข็งและลุกขึ้นสู้พร้อมที่จะกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง
ก็สวัสดีครับทุกคน
<chuckles> สวัสดีก่อน
วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Women Cancer นะครับ ก็จริงๆ การที่พวกเรามาเขาเรียกว่าออกมาพูดตรงนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันดีมาก เพราะว่าเขาเรียกว่าโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เกี่ยวกับมะเร็งในสตรีใช่ไหมครับ แต่พวกเราก็คือเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราอยากจะนำเสนอว่าจริง ๆ แล้วมะเร็งในสตรีไม่ได้หมายความว่าสตรีเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ออกมาพูดนะครับ จริงๆแล้วทุกคนก็สามารถออกมาพูดแล้วก็ออกมาเขาเรียกว่า reaction กับเรื่องนี้ได้ เพราะผมมองว่ามะเร็งไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็โครงการนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าทำให้เขาเรียกว่าคนที่เป็นมะเร็งในสตรีเนี่ยมีความสะดวกสบายในเรื่องของการแพทย์การรักษานะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการบริจาคที่จะมีเครื่องมือที่เป็นเฉพาะสำหรับโรคในสตรีด้วย หรือว่ามะเร็งนะครับ เพื่อที่เขาเรียกว่าใครที่เขาเรียกว่าประสบปัญหานี้ แล้วก็จะสามารถผ่านพ้นมันได้อย่างอบอุ่น
ครับ
ครับ
ของผมเหรอครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้เรียกว่าเป็นกระบอกเสียงมาในงานระดมทุนครั้งนี้ครับผมก็ พูดตรงๆว่า มะเร็งเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็ อาจจะมีพูดตรงๆว่าทุกคนอาจจะมีคนรอบข้างที่เป็นมะเร็งเนาะก็จะได้รับเห็นว่าการรักษาเนี่ยมันเป็นยังไงการให้คีโมการฉายแสงครับมันจะมีความแบบว่า ความ มันจะมี ความรู้สึกที่เจ็บอยู่บ้างอะไรครับก็อยากให้การรักษาของเราเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็การง่ายการรักษาเนี่ยมันให้มีมากขึ้นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เป็นกระบอกเสียงครั้งนี้
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยว่าแบบสำคัญมากๆเลยคือในเรื่องของความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของโรคมะเร็งในสตรีนะครับเพราะว่าเหมือนกับที่เขาเรียกว่าพิธีกรได้กล่าวไปแล้วก็พูดย้ำหลายๆครั้งก็คือบางคนไม่รู้ว่าเกิดขึ้นบางคนไม่รู้ว่าเป็นแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม ใช่ อืม
ความรู้จะทำให้ทุกคนน่ะได้เข้าใจว่าอันนี้คือเป็นขั้นเริ่มต้นและ เขาเรียกว่าโครงการนี้ก็คืออยากจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลต่างๆวิธีการเช็คหรือวิธีการแบบเขาเรียกว่าดูแลตัวเองนะครับเพื่อให้สามารถรักษาได้หายขาดได้เพราะว่ามะเร็งก็อย่างที่ทุกคนรู้มันมีหลายระดับเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตั้งแต่ระดับแรกๆเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาก็อาจจะเขาเรียกว่า
อืม
ง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้นะครับก็ ถือว่าเป็นอีกโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบตระหนักถึงเรื่องนี้มากๆ
ใช่และใครที่ดูอยู่ก็ฝากระดมทุนด้วยนะครับเพราะว่าเขาจัดมาเป็นปีที่18แล้วแล้วก็พูดตรงๆว่าใครที่มาในงานนี้ก็จะเห็นว่าแบบมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เขาเรียกว่าช่วยการระดมทุนมานานมากๆแล้วก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาช่วยกันระดมทุนนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ขอถาม